ต่อไปครับเรามาพบกับช่วงผู้บริหารพบเพื่อนครู ซึ่งในวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับท่านดรเกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการกพฐ จะพาเราไปดูการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม จากวัดใกล้โรงเรียน และทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต จากแหล่งเรียนรู้ในชุมชนใกล้โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข จังหวัดมหาสารคามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ขอเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปชมการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียน ซึ่งแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนตรงจุดนี้จะนำไปสู่การต่อยอดของ Active Learning ที่ทำให้เด็กได้เห็นของจริง แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกทางความคิดในการถามแสวงหาสิ่งที่ตนเองอยากรู้ แล้วก็ได้คุยกับปราชญ์ชุมชน ได้คุยกับผู้ใหญ่อีกเจเนอเรชันหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดบรรยากาศของความอบอุ่นของสังคมไทยกลับเข้ามา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งผ่านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้แหล่งเรียนรู้ที่เป็นวัดใกล้โรงเรียน แล้วนำมาสู่การเรียนรู้ที่เป็นของรายวิชาพื้นฐานนะคะ เป็นตัวชี้วัดที่เข้าสู่นำไปสู่เรื่องของทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต จากฟาร์มเห็ดสีสุข และฟาร์มไก่ไข่ของชุมชนใกล้โรงเรียน ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติผ่านการเรียนรู้ ตามตัวชี้วัดในรายวิชา การงานอาชีพ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รวมถึงกระบวนการที่ประกอบอาชีพ เพื่อนำไปช่วยเหลือครอบครัวของตนเองได้ นอกจากได้ความรู้ได้ปฏิบัติ แล้วก็ได้ อบรมบ่มนิสัยในเรื่องของคุณลักษณะพึงประสงค์แล้ว ยังได้มีรายได้ไปช่วยเหลือครอบครัวของตนเอง ซึ่งต้องขอบคุณทางสพปมหาสารคามเขตหนึ่ง แล้วก็ติดตามได้จากโรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ เชิญชมค่ะ
โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ซึ่งเป็นการสะท้อนความผูกพันระหว่างชุมชนและโรงเรียนที่มีมาอย่างยาวนาน
โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุขเป็นโรงเรียนในสังกัดโรงเรียนหนึ่งที่ถอดบทเรียน จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้กลายเป็นห้องเรียนในรูปแบบ Active Learning ที่มุ่งสู่สมรรถนะ การลงมือปฏิบัติจริง และก็สามารถนำไปสู่อาชีพในอนาคตได้อย่างแท้จริง
ครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่มีแหล่งเรียนรู้ใกล้พื้นที่ และเป็นโอกาสของเด็กในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิ่งเมือง และศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ใกล้เคียงที่จะได้เรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้นี้
ค่ะสำหรับแหล่งเรียนรู้โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข เพื่อมาถอดบทเรียนจากแหล่งเรียนรู้ให้กลายเป็นห้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนของเรามุ่งสู่สมรรถนะสำคัญ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง
การร่วมใช้ชีวิตในชุมชน เพื่อศึกษาเรียนรู้ การดำเนินชีวิต การทำกิจกรรม มุ่งเน้นให้เชื่อมโยงความรู้กับชุมชน โดยใช้การปฏิบัติงานเป็นฐาน ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติงาน จากสถานการณ์จริงในชุมชน ภายใต้การมีส่วนร่วมระหว่างผู้สอน ผู้เรียน และกลุ่มคนในชุมชน รวมไปถึงเครือข่ายศึกษานิเทศ และผู้อำนวยการโรงเรียนหนุนเสริม อีกทั้งยังได้ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามให้กับผู้เรียน โดยใช้วัดในชุมชน เป็นศูนย์กลางการพัฒนา ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ป ห้าทับสอง การปฏิบัติตนในศาสนพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนาที่กำหนด และยังสอดคล้องกับสาระที่สี่ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลาย นอกจากนี้ กิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน ยังมุ่งให้ผู้เรียนเกิดทักษะอาชีพ เจตคติที่ดีต่ออาชีพ เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ และการทำฟาร์มเห็ด ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน
สำหรับฐานฟาร์มเห็ดสีสุขนะคะ สอดคล้องกับตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งสอดคล้องกับสาระและมาตรฐานการเรียนรู้สาระที่ สี่ การงานอาชีพ มาตรฐานง สี่จุดหนึ่ง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง อธิบายความหมายและความสำคัญของอาชีพ นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง สำหรับข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆในชุมชน และตัวชี้วัดที่ สอง ระบุความแตกต่างของอาชีพ
ซึ่งฐานฟาร์มเห็ดสีสุขทำให้เด็กนักเรียนสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว นอกจากนี้เด็กๆยังได้เรียนรู้วิธีการปลูกเห็ดและช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ผลจากการจัดการเรียนรู้ นอกเหนือจากความรู้ที่ได้รับตามหลักสูตรแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้เรียนจะได้รับก็คือ ทักษะชีวิต จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ที่ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญในชุมชน และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกเห็ดฟาง และยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ไก่อีกด้วยค่ะ
ได้ศึกษาวัฒนธรรมประเพณี หนูจะได้มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น รวมไปถึงได้ช่วยงานผู้ปกครองในการประกอบอาชีพที่บ้านค่ะ
สำหรับผมคิดว่าได้ทุกกลุ่มสาระเลยครับ เช่น สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ การงานอาชีพ หรือศิลปะก็ได้ครับ
ส่วนหนูก็อยากไปที่ฟาร์มโคนม หนองฟาน และโรงงานทำรองเท้า โรงงานเย็บเสื้อ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีสุขแลนด์ที่อยู่หน้าโรงเรียนเราเองค่ะ
ขอขอบคุณดรเกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการกพฐด้วยนะครับ ที่พาเราไปติดตามการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียน ซึ่งนำไปสู่การต่อยอด Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในด้านต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ